อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
อาร์เซน่อล ทีมแห่งอนาคตที่กำลังมาถึง อาร์เซน่อลเป็นหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก โดยเคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดถึง สิบสาม สมัย เอฟ เอ คัพ สิบสี่ สมัย ลีกคัพ สอง สมัย อย่างไรก็ตามใน ห้า ปีที่ผ่านมาอาร์เซน่อลกลับไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้เลย และผลงานในลีกก็ตกลงเรื่อยๆ จนอยู่อันดับกลางตาราง แต่ฤดูกาลนี้อาร์เซน่อลภายใต้การคุมทัพของมิเกล อาร์เตต้ากำลังแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขารั้งอันดับ ห้า ในตาราง และมีลุ้นจะคว้าโควต้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้อาร์เซน่อลกลับมาเป็นทีมที่น่าจับตามอง ส่วนหนึ่งมาจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของนักเตะดาวรุ่งหลายคนเช่น เอมิล สมิธโร บุคโยซาก้า และมาร์ตินโอเดการ์ด นักเตะเหล่านี้มีพรสวรรค์สูง พร้อมจะก้าวมาเป็นกำลังหลักของทีมได้ในอนาคต นอกจากนี้อาร์เตต้ายังแสดงเห็นถึงศักยภาพในการเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถวางแท็กติกและดึงศักยภาพสูงสุดออกมาจากนักเตะทุกคนในทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากอาร์เซน่อลยังคงพัฒนาต่อไปในทิศทางนี้ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ โดยมองว่าอาร์เซน่อลมีศักยภาพที่จะกลับมาเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง แน่นอน พวกเขามีดาวรุ่งที่มากพรสวรรค์หลายคน ผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างมิเกล อาร์เตต้า อย่างไรก็ตามอาร์เซน่อลยังต้องเผชิญความท้าทายหลายอย่างเช่น การแข่งขันที่เข้มข้นในพรีเมียร์ลีกและปัญหาการเงินของสโมสร สำหรับการแข่งขันที่เข้มข้นในพรีเมียร์ลีกนั้น อาร์เซน่อลต้องพยายามพัฒนาฝีเท้าของนักเตะให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ เพื่อจะสามารถแข่งขันกับทีมชั้นนำอื่นๆในลีกได้ ส่วนปัญหาการเงินสโมสรนั้นอาร์เซน่อลจะต้องพยายามหาแนวทางในการหารายได้เพิ่ม เพื่อจะมีเงินทุนในการเสริมทัพนักเตะ และปรับปรุงโครงสร้างสโมสร หากอาร์เซน่อลก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ไปได้ พวกเขาก็มีโอกาสจะกลับมาเป็นทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอีกครั้งได้อย่างแน่นอน โดยมองว่าอาร์เซน่อลมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ ที่จะกลับมาเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอีกครั้งสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว พวกเขามีปัจจัยหลายอย่างที่เป็นบวก เช่นนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม แฟนบอลที่เหนียวแน่น อย่างไรก็ตามอาร์เซน่อลก็ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ พวกเขาจะต้องพัฒนาฝีเท้านักเตะให้ก้าวไปอีกระดับ และหาแนวทางในการหารายได้เพิ่ม เพื่อจะมีเงินทุนในการเสริมทัพนักเตะ และปรับปรุงโครงสร้างของสโมสร อาร์เซน่อลคว้าแชมป์กลุ่มถ้วยหูใหญ่ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแสดงความพอใจที่เดอะกันเนอร์คว้าแชมป์กลุ่มของศึกถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จจากการบุกไปเสมอกับ พี เอส วี หนึ่งหนึ่ง ในการฟาดแข้งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อาร์เซนอลผ่านเข้ารอบไปก่อนแล้วแม้จะมีการ rotation ทีมหลายตำแหน่งแต่พวกเขากระหายคว้าแชมป์กลุ่ม บี และได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนาทีที่ สี่สิบสอง ก่อนถูกตีเสมอนาทีที่ ห้าสิบ ทำให้ทั้งสองทีมแชร์แต้มกันและควงกันเข้ารอบน็อกเอาท์โดยทีมจากพรีเมียร์ลีกคว้าอันดับหนึ่ง สิ่งที่ผมได้เห็นในวันนี้คือเราสามารถแข่งขันในระดับนี้ได้และเราเป็นแชมป์กลุ่มซึ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราคุมสถานการณ์ของเกมนี้อยู่ในมือเราต้องชนะแบบนัดต่อนัดเราจะลงเล่นอีกหนในเดือนกุมภาพันธ์ รวมๆแล้วเราแฮปปี้ที่จบการแข่งขันโดยเป็นทีมอันดับหนึ่งของกลุ่มมันเป็นการปิดจ็อบที่ดีและจะรอจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เพื่อเปิดฉากลงสนามอีกครั้งเรามีโอกาสดีที่จะได้ดวลกับทีมในระดับท็อป ทั้งนี้ผลการจับสลาก สิบหก ทีม ของถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกจะมีขึ้นในวันจันทร์ก่อนที่เกมรอบดังกล่าวจะบู๊กันในเดือนกุมภาพันธ์ ลีดเนลสันปีกอาร์เซนอลอ่อนขอโอกาสลงสนามบ่อยขึ้นจากมิเกลเตต้าหลังทำหนึ่งแอสซิสต์ในเกมเสมอ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนเพราะเชื่อศักยภาพตัวเองว่ายังคงสร้างประโยชน์ต่อทีมมากกว่านั้นได้ ผลงานที่ฟิลิป ซาดิโอ เนลสันเลี้ยงผ่านคู่แข่ง ห้า ครั้ง ดวลตัวต่อตัวชนะ สิบสอง ครั้ง แย่งบอลกลับมาได้ แปด ครั้ง มีประโยชน์ทั้งเกมรุกและเกมรับ เจ้าตัวจึงอยากลงแข่งมากกว่าแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นาทีรวมทุกรายการจนถึงตอนนี้ ผมคิดว่าตัวเองทำผลงานได้ดี ผมเล่นด้วยใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้ม นั่นคือแกนหลักสำหรับผม ผมคิดว่าสามารถแสดงเห็นถึงคุณภาพในด้านต่างๆ ผมสนุกมากในตำแหน่งกองกลางที่ลากตัดเข้ากลางและประสานงานกับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย มันเป็นประตูที่ดี และภาพรวมของทีมคือผมคิดว่า แค่เฉพาะหน้ามันไม่เข้าขากันเท่าไหร่ เพราะเราขาดการลงเตะพร้อมๆกันของทีมชุดนี้มานานมาก พวกพ้องหลายคนก็ร้างสนามไปยาวด้วย เฟเดริก โซอาเรส โมเมด เอลเนนี่ แต่ก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้น่าพอใจ มันดีพอที่เก็บแต้มได้ ส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นไลน์อัพแรกมานาน โดยเฉพาะเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกมันช่างสวยงาม เป็นรายการที่น่าประทับใจเมื่อลงเตะ และผมก็ห่างหายมันไปพักใหญ่ ดังนั้น ยังสามารถประคองตัวให้ห่างไกลจากอาการบาดเจ็บ ความตั้งใจแรกๆตั้งแต่เปิดฤดูกาล ก็สามารถเล่นได้อย่างอิสระแบบใบหน้าเปื้อนยิ้มต่อไป ก็จะรับประกันจะมีผลงานดีๆแบบนี้อีกแน่นอน